จากพระปรีชาชาญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระประสบการณ์ด้านวิศวกรรมการบินเป็นอย่างดี ทรงทราบถึงเหตุและปัจจัยในการใช้อากาศยานที่ต้องเหมาะสมกับภารกิจ อันเป็นที่มาของเครื่องบินพระราชทานเซสนา 182T ให้กับกองทัพบก เพื่อใช้ในภารกิจทางทหารด้านธุรการ และการช่วยเหลือประชาชนเป็นสำคัญ เครื่องบินพระราชทานเซสนา 182T สามารถปฏิบัติภารกิจบินลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางอากาศ สนับสนุนงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ค้นหาและกู้ภัย บินสำรวจตรวจสอบพื้นที่ภัยธรรมชาติ ทั้งจากอุทกภัย อัคคีภัย หรือวาตภัย ตลอดจนค้นหาผู้สูญหายในพื้นที่ป่าภูเขาทะเล นับเป็นอากาศยานที่มีประสิทธิภาพ เสริมการทำงานร่วมกับการใช้ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกได้เป็นอย่างดี
เครื่องบินพระราชทานเซสนา 182T จำนวน 3 เครื่องเข้าประจำการที่กองพันบินที่ 21 กรมบินศูนย์การบินทหารบกจังหวัดลพบุรีครับ เป็นเครื่องบินใช้งานทั่วไปขนาดเล็ก มีระบบเครื่องช่วยเดินอากาศที่ทันสมัยทำให้สามารถปฏิบัติการบินได้อย่างปลอดภัย สามารถบินได้นานกว่า 5 ชั่วโมง ซึ่งนิยมเอาไปใช้งานในเรื่องของการค้นหากู้ภัย ปัจจุบันเราใช้ในภารกิจของสนับสนุนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ครับ ในภารกิจการลาดตระเวนและตรวจการตามแนวพื้นที่ชายแดน ก็เป็นเรื่องของการระวังป้องปรามการกระทำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ตัวอย่างเช่นในเรื่องของการลักลอบขนยาเสพติด การตัดไม้ทำลายป่า การลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย อีกภารกิจหนึ่งก็เป็นภารกิจในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชน เป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ สามารถปฏิบัติในเรื่องของการค้นหาและกู้ภัยได้ จะใช้เป็นในส่วนของด่านแรกในการปฏิบัติภารกิจ สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันที นะครับเรามีความภาคภูมิใจครับที่เราได้รับเครื่องพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานเครื่องให้กับกองทัพบกเรา
เซสนา 182T หมายเลข 82076 ปฏิบัติภารกิจสนับสนุนกองทัพภาคที่ 3 ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ โดยตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 ถึงปัจจุบัน ได้บินลาดตระเวนสำรวจไฟป่าและจุดความร้อนในพื้นที่ภาคเหนือจำนวน 18 เที่ยวบิน รวม 48 ชั่วโมง ถือเป็นยุทโธปกรณ์หนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันในปี 2565 นี้ ลดลงได้ถึง 60%
จะปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเพื่อเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กองทัพบกขอสืบสานพระราชปณิธาน นำเครื่องบินพระราชทานเซสนา 182T ไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนอย่างคุ้มค่า และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อภารกิจทหารและงานบรรเทาภัย
ก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเทิดไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว